ซีดานขนาดกลาง พร้อมราคาที่สุดคุ้ม สวยและน่าใช้แค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะพามาพบกับรถเก๋งซีดานที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันถึงความคุ้มค่าและความน่าใช้ของเจ้ารถคันนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ ตัว E นะเป็นตัวกลางนะคะ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็เจ้าของเดิมได้ไปเปลี่ยนแม็กมาใหม่นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะน้องบิ๊กมาเรื่อยๆเลยนะคะ ถึง เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันบอกได้เลยว่าคันนี้นะ เป็นอีกคันหนึ่งที่มดมองว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลแล้วก็รักษาดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดหก อี โมเดลปี สองพันเก้า คันนี้มาน้องบิสพาเข้ามาชมภายในของ Altis อย่างที่รู้ๆกันเนาะ TOYOTA ALTIS นะคะเขาก็จะเป็นรถขนาดกลางเป็นรถผู้บริหารนะคล้ายๆ แล้วภายในเขาเนี่ยจะทำแบบคล้ายๆกับ Camry เลยนะ ตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกันนะคะน้องบิ๊กดูที่แผงประตูนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ บอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีรอยเลยนะ มีนิดๆหน่อยๆนี่นิดเดียวตรงเนี้ยนะคะ นิดเดียวนะคะ พูดถึงว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ดูแล้วรถน่าจะไม่มีเด็กเนาะถ้ามีเด็กเนี่ย ภายในนะค่อนข้างจะมีรอยเยอะพอสมควรนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะอ่าดูซูมเข้ามานะคะ ตัวเป็นตัวนี้นะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ตรงคอนโซลกลาง ตรงนี้นะคะ เครื่องเสียงนี่ก็มากับตัวรถเลยนะ เดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตรงคอนโซลกลางก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ในรุ่นของตัว E นะคะ ตัวนี้นะ คล้ายๆกับตัว G เลยอะอืมเพราะว่าตัว G อ่ะก็จะมีแต่งลายไม้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชม ห้องผู้โดยสารตอนหลัง และก็ไปชม ที่เก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวชมห้องผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะอ่าน้องบิสสูงไปตัวนี้นะ ติดตั้งเป็นพรมกระดุมเนาะเข้ารูปมาให้ด้วยทั้งคันเลยนะคะ ตรงช่องกลางก็จะมีที่ เขาเรียกว่าอะไรอะช่องเล็กๆอะไว้ ไว้เก็บอะไรอะที่เขี่ยบุหรี่เหรอแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่สูบบุหรี่กันแล้วเนาะ พูดถึงว่าตรงนี้ไหนพี่ขอดู ตรงนี้นิดนึง อ่านั่นแหละ มันก็เป็นเหมือนกับตัวที่เขี่ยบุหรี่นั่นแหละ สมัยก่อนนะรถรุ่นรุ่นประมาณสมัยนั้นน่ะ จะมีตรงเนี้ยอ่าบางคันก็จะอยู่ที่ด้านหน้านะ ตรงแถวแถวเกียร์นะคะ แต่ตัวนี้มีด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ่า ที่วางแก้วด้านข้างก็ไม่ลืมนะคะ ที่เก็บของกระจุกกระจิกนะ ตรงเนี้ยเออตรงนี้ก็วางแก้วได้นะคะ ก็เป็นลายไม้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกทั้งคันนะคะ สำหรับด้านท้ายมาเรามาดูกัน อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ Corolla Altis นะก็อยู่ครบเลย หนึ่งจุดหก อี นะคะสำหรับคันนี้ เซ็นเซอร์ สองจุดนะคะ ภายในไม่ใช่ภายในสิ ห้องผู้โดยสารไม่ใช่ห้องผู้โดยสารอีก เอ๊ะทำไมวันนี้พูดผิดๆ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวนี้อ่า ก็จะมีร่องรอยบ้างแหละในในตัวการใช้งานเนาะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นยางรองของ Altis เขาเองนะคะ ตัวรุ่นเขาเลย แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่แม่แรงนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ ในรถนะคะอ่าสำหรับตัวนี้นะ ก็ครบๆนะคะ สำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะ บอกได้เลยว่าราคานะก็ผ่อนสบายๆ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ปี ศูนย์เก้า นะคะ ตัวนี้ อ่ามาชมด้านนี้กันบ้าง ของ Altis เขาจะมี เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร เกณฑ์อะ ที่ที่ที่วางตัวเนี้ยจะมีสอง สองตัวนะ ซ่อนไว้ข้างบนข้างล่างเนี้ย ตัวนี้จะเปิดข้างบนได้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอดู ขอดูคู่มือนิดนึง ปีศูนย์เก้า ปีศูนย์เก้านะคะ ถ้าดูจากใบจดทะเบียนแล้วเนี่ย น่าจะผ่านมาอยู่ที่ สองท่านนะคะ ตอนนี้เป็นลำดับที่สี่ ลำดับที่หนึ่งเป็นไฟแนนซ์เนาะ ลำดับที่สองเป็นลูกค้า ลำดับที่สาม ผ่านมาสอง สอง สองรายนะคะ ผู้ครอบครองนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ในรถนะคะ เล่มดำก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ คู่มือการใช้งานนะ ของ Toyota นี่นะคะ คู่มือการใช้รถ อ่า แล้วก็คู่มือที่ตัวอะไร คู่มือรับประกันคุณภาพ แต่ว่าปีศูนย์เก้าเนาะ มันไม่ได้ใช้แล้วล่ะ แต่ว่าก็คือลูกค้าเขายังเก็บไว้อยู่นั่นเองนะคะ ก็คือบ่งบอกถึงความใส่ใจรายละเอียดในตัวรถนะ บางคนรถปีสองปีเนี่ย ไม่มีละ ก็มี เพราะไม่ได้ใส่ใจไม่รู้ไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะ อ่า นี่ก็คือภายในของ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก อี นะ เดี๋ยวเราไปทราบราคากันนะ เดี๋ยวสตาร์ท สตาร์ท เสียงเครื่องยนต์ให้ฟัง น้องบิ๊กบอกเดี๋ยวลืมอีกละ สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า TOYOTA ALTIS คันนี้ อ่า มาเรามาฟัง เสียงเครื่องยนต์กัน <laughs> โอ้ย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ สำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ โมเดลปี ศูนย์เก้า คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะ สิบหก วาล์วนะคะ ตัวนี้ อ่า นี่คือห้องเครื่อง รวมๆของเจ้าคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคน เขาเรียกว่าอะไร ลูกค้าน่ะท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดกลางนะคะไว้ใช้งานนะคะด้วยความที่อ่าเป็นรถโตโยต้าเนาะอะหลงอะไหล่นะคะบอกได้เลยว่าอ่าหาง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่แพงนะคะอะไหล่เซียงกงก็มีนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นรถเป็นรถตระกูลที่ เขาเรียกว่าอะไรก็ได้รับความนิยมพูดถึงโตโยต้านะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมพอสมควรเลยด้วยอะหลงอะไหล่ก็หาง่ายนะคะอะไหล่เทียบอะไรเงี้ยก็มีให้เลือกเยอะพอสมควรนะคะเวลาเราใช้งานไป นานๆเนี่ยมีตัวไหนที่มันจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือสามารถที่จะซื้อที่ เขาเรียกว่าอะไรที่เซียงกงก็มีเยอะอะไรเทียบอ่ะไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นอะไรแท้ก็ได้อย่างนี้นะคะเพราะนั้นบอกได้เลยว่า คุ้มค่าและน่าใช้แล้วก็มีความอึดพอสมควรสำหรับโตโยต้านะไม่ว่าจะเป็นตัว Altis เนาะตัวนี้ก็คือตัวเป็นเป็นตัวขนาดกลางแหละเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะตัวนี้เพราะว่าถ้า Vios เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมแล้วก็ตามขึ้นมาเรื่อยๆเป็น Camry เนาะ Camry สองพัน สองพันสี่ อะไรพวกนี้แต่บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ทนทานมากๆเลยสำหรับ Toyota นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก E โมเดลปี ศูนย์เก้า คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะสามารถโทรสอบถามมดได้เลยนะคะเกี่ยวกับเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์รถคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะแต่ยอดจัดจะอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยนะคะบอกได้เลยว่าถ้าเครดิตดีเนี่ยก็คือจัดได้เยอะได้ดาวได้ดาวไม่เยอะค่ะดาวไม่สูงเนาะพูดถึงอ่ะแต่รถโมเดลปี ศูนย์เก้า ก็อาจจะต้องมีดาวบ้าง สองสาม หมื่นอะไรประมาณนี้นะคะทั้งนั้นก็คือโทรสอบถามมดได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอฝากเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก E โมเดลปี ศูนย์เก้า คันนี้ไว้ด้วยนะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะวันนี้นะตั้งแต่เช้าแล้วสิบสองเลยนะสิบสององศานะคะหนาวตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ